ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหมที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมด อยากจะเก่งเหมือนคนนั้น อยากจะดีเหมือนคนนี้ จนลืมไปว่าเราก็คือเรา อาตมาขอยกตัวอย่างเรื่องราวของลุงสม ชาวสวนผู้ขยันขันแข็ง ลุงสมปลูกมะม่วงพันธุ์ดี รสชาติหวานหอมเป็นที่เลื่องลือไปทั่วตลาด แต่ลุงสมกลับไม่เคยพอใจในตัวเองเลยสักครั้ง แกมักจะบ่นให้เพื่อนบ้านฟังเสมอว่า มะม่วงของข้าลูกไม่สวย ผิวไม่เนียนเหมือนของคนอื่น บางลูกก็มีรอยแมลงกัดกิน ขายได้ราคาไม่ดีเท่าที่ควร วันหนึ่ง มีพ่อค้าคนหนึ่งเดินทางมาจากต่างเมือง มาซื้อมะม่วงของลุงสมไปขาย พ่อค้าคนนั้นชิมมะม่วงแล้วก็ชมไม่ขาดปากว่า มะม่วงของคุณลุงรสชาติดีเหลือเกิน หวานหอมชื่นใจ ไม่เหมือนที่ไหนที่ผมเคยชิมมาเลย ลุงสมได้ยินดังนั้นก็รู้สึกแปลกใจ เพราะไม่เคยมีใครชมมะม่วงของแกด้วยคำพูดแบบนี้มาก่อน พ่อค้าเห็นลุงสมทำหน้าสงสัยจึงพูดต่อว่า มะม่วงที่สวยงาม ผิวเนียนใส อาจจะดูน่าซื้อ แต่รสชาติอาจจะธรรมดา แต่ถ้ามะม่วงรสชาติดี ต่อให้มีตำหนิบ้างเล็กน้อย ก็ยังเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคอยู่ดี เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือรสชาติไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก ลุงสมได้ฟังดังนั้นก็เริ่มคิดทบทวน แกมองมะม่วงของตัวเองอีกครั้ง มองรอยตำหนิที่เคยทำให้แกไม่พอใจ แต่คราวนี้แกรู้สึกแตกต่างออกไป แกเริ่มมองเห็นความสวยงามที่ซ่อนอยู่ภายใต้รอยตำหนิเหล่านั้น แกมองเห็นความตั้งใจ ความใส่ใจที่แกได้ทุ่มเทลงไปในการดูแลมะม่วงแต่ละลูก แกเข้าใจแล้วว่าความสมบูรณ์แบบไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่รสชาติและคุณค่าที่แท้จริง เรื่องราวของลุงสมนี้สอนให้เราได้รู้ว่า ไม่มีใครในโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบ ทุกคนล้วนมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป การที่เราพยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นสิ่งที่ดี แต่เราก็ไม่ควรที่จะกดดันตัวเองจนเกินไป จนลืมที่จะชื่นชมในสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็น ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องอนิจจัง คือความไม่เที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีอะไรที่คงที่ถาวร แม้แต่ตัวเราเองก็เช่นกัน เรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทั้งทางร่างกายและจิตใจ การที่เรายึดติดกับความสมบูรณ์แบบ คือการที่เราพยายามจะหยุดการเปลี่ยนแปลง พยายามที่จะรักษาสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ซึ่งเป็นไปไม่ได้และนำมาซึ่งความทุกข์ ดังคำสอนที่ว่า สัพเพธัมมาอนัตตา แปลว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น การที่เรายอมรับว่าเราไม่สมบูรณ์แบบ ยอมรับในข้อเสียของตัวเอง คือการที่เราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางความคาดหวังที่สูงเกินไป เมื่อเราปล่อยวางได้ เราก็จะมีความสุขมากขึ้น ญาติโยมทั้งหลาย ลองสำรวจตัวเองดูสิว่า มีอะไรบ้างที่เราไม่พอใจในตัวเอง มีอะไรบ้างที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลง ลองถามตัวเองว่า สิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงนั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ หรือเป็นเพียงเพราะเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ถ้าเป็นอย่างหลังลองปล่อยวางความคิดนั้น แล้วหันมาชื่นชมในสิ่งที่เรามี ในสิ่งที่เราเป็น มองหาข้อดีของตัวเอง แล้วพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในแบบของเราเอง อย่าลืมว่าเราทุกคนล้วนมีคุณค่าในตัวเอง ไม่ว่าเราจะเป็นอย่างไรก็ตาม จงรักและภูมิใจในตัวเอง เพราะเราคือเรา หนึ่งเดียวในโลกใบนี้ วันนี้อาตมาขอฝากข้อคิดสั้นๆว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การเป็นคนสมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่การยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ก่อนจากกันไป อาตมาขอถามญาติโยมว่า แล้วอะไรคือรอยตำหนิที่เรามองว่าเป็นอุปสรรค แต่แท้จริงแล้วอาจเป็นเอกลักษณ์ของเรากันนะ โปรดพิจารณา เจริญพร